สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต้อยจะพามาดูตัว Ford Everest นะคะ จะเป็นรุ่น Trend ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,392,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะมีตกแต่งอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ ของคำว่า Ford แล้วก็ติดคำว่า Everest Wildtrak นะคะสำหรับด้านบนค่ะ เป็นตัวอะคริลิก แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ชอบสีที่มันเป็นตัวสีแดง แล้วก็ตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถลอกตัวสติกเกอร์ออกได้นะคะ สำหรับด้านล่างนะคะ เราใส่เป็นตัวสเกิร์ตค่ะ ของตัวชุดแต่งของตัววิกเตอร์นะคะ และที่ เป็นไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ก็คือเรา wrap เป็นสีเทาแรมโบนะคะ ให้กับของลูกค้าค่ะ แล้วก็หลังคาด้านบนนะคะ ก็คือจะเป็น wrap สีดำนะคะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ซุ้มล้อเป็นของตัววิกเตอร์ค่ะ จะเป็นแบบฟันเฟืองนะคะสำหรับยางและก็ล้อแม็กนะคะ ใส่เป็นล้อแม็กขนาด 20 ค่ะ แล้วก็สำหรับยางนะคะ เป็นยาง 265 ค่ะ 50 แล้วก็ R20 นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เรา wrap เป็นตัวสีดำนะคะ เพื่อที่ให้เข้ากับตรงด้านบนของหลังคานะคะสำหรับฟิล์มใส่มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเบ้ารองมือจับค่ะ แล้วก็ใส่ตัวฝาถังน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ สำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ เราใส่เป็นตัวครอบไฟค่ะ ตรงด้านท้าย แล้วก็เวลาที่เราเบรกนะคะ จะมีคำว่า Everest อะค่ะ เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ปกติรุ่น Trend นะคะ จะไม่ใช่ ไฟประตูเป็นไฟฟ้านะคะ แต่คันนี้เราติดเป็นตัวประตูไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็คือเราใส่เป็นตัวชุดแต่งของตัววิกเตอร์ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ สามารถโทรหาต้อยได้นะคะ ที่เบอร์ 0809625495 ค่ะ สวัสดีค่ะ